อืมคนดูเยอะมากอ่ะ มื้อใดงามๆบ่มีคนเบิ่งมื้อใดขี้ร้ายมีคนมาเบิ่งหลายแท้ เอิ้นไอ้จ๋าว่าพี่จ๋าพี่จ๋าผู้ใดวะ
คือรถไถมา ไปบุ หนาบูเหนื่อย
ขึ้นรถไถมา
เห็นไกลๆบ่ อืม
คุ้มน่าจะเป็นคุ้มตะเวนตก
เว้าโทนเดียวกันกับเมียโอ้ บางคนเว้าแบบนี้
อืม เออบ่แม่นบ่โอติปานนี้
บ่ บ่แม่น
อ๋อ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พี่อยู่โคราชนะคะ พี่เป็นคนโคราช อยากอายเห็น อยากอายเห็นตรีนเถอะวะ <laughs> เห็นออกไลฟ์สด อ๋อ ถ้าอยาก stream บ่อยแนะนำให้ ให้เฟซแล้วก็ใช้พื้นหลังในการ stream เพื่อให้เราโฟกัสจอได้มากขึ้นตอนเวลากลางคืน โอ้ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณธนากร ขอบคุณค่ะ น้ำท่วมถึงอกครับ โอ้โฮ แบบนี้ก็แย่เลย บ้านแหม่มไม่เคยท่วมขนาดนั้นค่ะ
บ้าน ซื่อๆดอกน้ำฝนบ่ได้
ของเขาท่วมฮอดอกพู้น
ว่า เราอยู่ไส
เชียงใหม่
แต่น้ำโตโนไปเต็มมองมันบ้านพักเห็นไหมมองซอยเห็นไหม ขาวภาพอยู่ของอีตายค่ารถอ่างมั่งอยู่ โตโนให้เบิ่งน้ำเต็มถนนเลย
ซอยนั้นมันท่วมตลอดอยู่แล้ว
เต็มเลยยังบ่บกอยู่ มันเป็นตอนใหญ่ดอกเด้อใหญ่
สวัสดีคุณใครหนอน่ารักจัง คุณใครหนอน่ารักจังเลย อ๋อเรานี่นา <laughs> เป็นไร สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานขนมจีนค่ะทุกคน เขาถามว่ามื้อนี้อยู่คนเดียวติว่าซั่นว่า
โอ้ยเสีย
น้ำจิ้มแซ่บมากเลยอะ อืม
ไปฝันมาก
น่าสงสารจัง แถวโคราชไม่ค่อยท่วมหรอกค่ะ
โคราชบ่ท่วมดอก ท่วมเป็นบางซอย เราไม่ได้อยู่โคราชเราก็ไม่ท่วม
โคราชมันสูงเนาะ
แล้วก็ บ่เห็นบอลลู
สวัสดีทั้งยี่สิบดวงตานะคะ อุ้ย ลืมตัด